ก็ธรรมะสวัสดี จงมีแก่ผู้ฟังผู้ตวยของเฮาทุกท่านเนาะ ก็ได้มาปอบมาหยากันก็เป็นเวลาอันหึงยาวนาน ในวันมื้อนี้ก็เป็นวันศีล เดือน สามลับนะ แต่ที่เขาเลินสี่ยาวเนี่ย ในวงวางวันสองวันนี้สี่ห้าวันนี้นี่ ต่างพยากรณ์อากาศหรือว่าต่างอากาศเนาะก็ที่กัดนี่ค่ะเนาะเมื่อวานมื้อนี้ผูกมือฮืนที่กัดฝนก็ตกค่ะเนาะ บ่แมวสราต่างหลาย สำคัญที่สุด ตัวเฮากายเฮาก็ต้องอยู่ดีเนาะปลายอยู่ดีกินมันก็ต้องได้รักษา ส่วนจิตใจก็ต้องได้ฝึกหัด ได้มาหมั่นพิจารณา เลี้ยงดูใจเฮาให้เกิดความสุขสบายเนาะอย่าไปให้เกิดเฉพาะต่างตัวเฮาตัวเฮากัดตัวเฮาอุ่นตัวเฮาร้อน ตัวเฮาเย็น แต่ว่าใจเฮาก็ต้องได้มีใจกัดใจเย็นใจถอกใจเมียด เนาะใจดีใจงามอันว่านั้น วันมื้อนี้นี่ก็เป็นวันศีลนี่ก็ได้มาปอบมาหยากันแทงกำหนึ่งค่ะเนาะ ก็วิปัสสนาตอนที่สิบสามแล้วค่ะอ่าตอนที่สิบสามก็มาถึง เพราะฉะนั้นพ่อแม่ศรัทธาทั้งหลายที่ไล่ฟังไล่ตวยไล่หู้ไล่หันกันมาก็ อ่าเป็นอันมากอันหลายเอาวันมื้อนี้นี่ก็ได้มาอู้มาจากันแทงกำหนึ่ง ในวันมื้อนี้ว่าด้วยเรื่องของธรรมวิจยะสัมโพชฌังกาเนี่ยค่ะเนาะ ธรรมวิจยะสัมโพชฌังกา ซึ่งเป็น หัวข้อธรรมข้อหนึ่งค่ะแต่ที่คือเรา ได้ฝึกตัวฝึกใจเฮา คืออะไรเฮ็ดจอมธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือตัวใจเฮาบ่ได้กัดเย็นคือตัวใจเฮาบ่มีแห่ง มีกำลังใจนั้นในขณะนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นก็สาธุอนุโมทนากับเจ้าตนาศรัทธาทั้งหลายที่ได้มาถ่ายทิพย์ถ่ายต้านในวงวางอาทิตย์ปัดนี้ที่เป็นเจ้าสนาสถาประจำก็มีใจนวลนางจันหอมสีกัน เมียวนางเหล่าคำบอกหมอยาจะเสียงติบ หาวันจึงจามเนาะนี่ก็เลยไม่เป็นประจำ แล้วก็มีหลายผู้หลายต่านหลายคน เจนมีหมวกนางบัวหอมปอกนาติบเขามีหมวกปลาเอยเนาะนั้นแสงหนุ่มนางบัวคำเขาเจ้าแล้วก็ตลอดถึง บอกชาชิลาเมียงนางละเย็นตลอดถึงตุผู้ตุคอนนะที่ไรมาตานอาหารเจ้าอาหารเป็นตลอดถึงเนาะ อ่าปอกเมียกตังสิงคโปร์ที่ไรมาตานเป็นปัดเป็นยูปัดยู ใจเป็นเครื่องใจไม่ซอยเป็นไม่ถูปื้นเป็นน้ำยาล้างจานถุงดำน้ำดื่มน้ำกินเนี่ย นะตอนนี้ก็ข้าวสารก็ในเดือนนี้ก็มีคุณปิยชาตินะทางเมืองไทยก็เลยมาตามมาอยู่ สาวท้องปลายค่ะนะนะเพราะฉะนั้นก็อันที่เขาขาดก็เป็นพวกน้ำยาล้างจาน อ่าเป็นถุงดำเขาอ่าเป็นไม่ถูกปื้นเขาจะนี่เป็นน้ำกินนี่ค่ะอันนี้ที่ขาดอีกหนึ่งนะแล้วก็นานาต่างๆเนาะ ในวงวางนี้นี่ก็ทางวัดจอมคำก็ อ่าอะไร เนาะอ่ามีโครงการแต่ที่เฮ็ด ก็คือแต่ที่เฮ็ดนะหอเทวดาค่ะนะย้ายหอเทวดาจากที่เก่ามาไว้ที่จำที่พระธาตุตังตังนาวัดนี่นะคะอันหนึ่งแล้วก็ทั้งสองอันมาก็คือโครงการสร้างกำแพงนะกำแพงวัดเฮาก็มันที่ลูกที่ปัง อ่ามันผ่านมาหลายโจคอนหลายอายุแล้ว นะวัดเฮาเป็นวัดเอวใครคือเปิ้นอะไรมาฮูมาหันนึงมันดีงามนี่ก็ที่เฮ็ดกำแพง แล้วก็โครงการที่สามก็เป็นโครงการแต่ที่เฮ็ดโรงรับแขก ตาที่ไว้รับรองพระครูบาบุญจุ่มและก็พระเถรานุเถระเขาเจ้า นี่เป็นโครงการของวัดจอมคำกำลังที่เฮ็ดสืบไปนี่ ผมอยากศรัทธาก่อนในมีกำลัง โตกำลังใจกำลังเขาของเงินคำแหละใครตีบใครตานี่ก็แจ้งมาไล่ตาม Facebook ตามเพจแล้วก็ตามเบอร์โทรที่ไรฮือไว้ในที่นี้นะคะเนาะ เพราะฉะนั้น ในวันศุกร์มื้อนี้นี่ก็เฮาก็กัด เฮาก็บ่มีศรัทธาทั้งหลายก็ยอมกันยอมคาดค่ะเนาะฝนที่ตก นะอากาศที่กัดจื้อก็บ่มีศรัทธาทั้งหลายก็จนกันมาใส่เขาบูชาให้มาติมาตานแล้วก็เลยมาฟังนำฟังธรรมในวันมื้อนี้ก็ที่เอาเรื่องธรรมะในวันมื้อนี้มาบูชากันก็คือ ธรรมวิจยะสัมโพชฌังกาเป็นข้อที่สี่อยู่ค่ะนะเนาะ บอกว่าพระพุทธเจ้าเลยตรัสไว้ว่า ชาหิภิกขเวธัมเมหิสมนาคโต ดูลาภิกขุทั้งหลาย ปุกละหญิงชายทั้งหลายผู้ใดที่ประกอบด้วยคุณธรรมหกประการย่อมได้บรรลุมรรคผลนิพพาน คุณธรรมหกประการนั้นดังกล่าวต่อไปนี้ค่ะแล หนึ่งก็คือไรรู้จักข่มจิตข่มใจในเวลาที่สมควรข่มกลมกึกแกลนะ สองมานั้นคือไร นะรักษาจิตใจในเวลาที่ควรรักษาใจฮือดีฮืองาม สามานั้นก็ดูนาก็คือว่ายังใจฮือร่าเริงผ่องใสในสมัยที่ควรยินดีปีติอนุโมทนา สีมาก็คือได้วางใจเป็นกลางคือใจเป็นอยู่เหนือสุขเหนือทุกข์ห้ามาก็คือได้ใจแน่นน้อมไปในคุณงามความดีในมรรคธรรมพระธรรมนิพพานะอันเป็นธรรมอันผาเสริฐหกมาก็คือได้ยินยิ่งในพระนิพพานอันเป็นที่รับตุ้งตั้งเสียงตั้งมวล อันนี้ก็เป็นหกข้อค่ะเนาะที่ไร พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้นะครับข้อที่หนึ่งคือว่ารู้จักข่มจิตข่มใจของเฮา นะข่มใจก็คือว่าใจเฮานี่ส่วนหลายถ้าเฮาฝึกสติฝึกภาวนา มันก็ที่ไปในทางที่ตกต่ำที่นั่นน่ะไปในทางที่ให้ไปในทางที่โลภะโทสะโมหะเขาที่เลยหามันผ่องที่เลยข่มมันผ่องเอออย่าไปเฮ็ดเลยอย่าไปไปแหละอย่าไปลาภาสการนำเลยอย่าไปไปใจลำใส่กำเน้ออย่าไปร้องเน้อเขาตัวเลยข่มมันผ่องนะอะไรตักเตือนมันเหมือนเหมือนลูกหลานเฮานะ ถ้าว่ามึงปอกทำบาเตก็สำไรนะคณะสองมาเนี่ย รักษาใจเฮาเนี่ยวันศีลวันธรรมวันสังใจเฮาที่มันดีมันงามเฮาเรารักษาไว้ อ่าเหมือนเฮารักษาแก้วแหวนเงินคำนั่นนะรักษาไว้คือมันพอดีดีไว้กับตัวเฮาตลอด ใจเฮาดีใจเฮางามนั่น สามารถก็คือใจเฮานี่ เนาะอย่าเปียวเปียวเซ่อเซ่อว่าใจเฮานี่ปีติจอมจื่นยินดีเวลาเฮามาติบมาตานเวลาเฮาไล่นั่ง ฟังรักษาศีลเวลาที่เฮาไล่ นั่งภาวนาเนี่ยเขาก็จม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 ปีติจอมนะคะนะ แล้วขออีกอย่างหนึ่งก็คือ วางเฉยเนี่ยคืออุเบกขาญาณอุเบกขานี่สำคัญ คือ เวลาดีเวลาไรสุขอย่าปี้กึ่งกั้ง นะดีใจพ้นที่เวลาทุกข์ข้าก็อย่าปี้กึ่งกั้งยอมการกำเดียว นะเปิ้นว่าให้อย่าปี้ขี้เปิ้นว่าดีอย่าปี้จมนั่นน่ะอันนี้นะสำคัญ แล้วก็คือน้อมจิตน้อมใจของเฮานี่ ไปในทางที่มันเป็นตั้งป้อนตุกค่ะนะเออตาที่คืออะไรป้อนตุกถึงสุขนั่นก็อะไรน้อมไปในจิตในใจนึกถึงว่านิพพานะปะเจโหตุนั่นเนาะเหมือนที่เฮาที่เฮาตานกันก็เฮาถึงปางอธิษฐานถึงพระนิพพานอะไรป้อนตุกแต่ว่าอธิษฐานถึงปางอย่างเดียวนี่ถ้าว่ามันปฏิบัติอยู่ในศีลอยู่ในภาวนาอยู่ในสมาธิมันก็ไม่ถึงไรนะปากจาดเหงจาดลอยจาดหมื่นจาดก็ไม่ถึงไรอันนี้ก็คืออะไรบอกเนาะว่าอีกหนึ่งว่าอ๋อนี่ก็เฮาที่ไรขัดใจในการฝึกหัดตัวเก่านะครับ นะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือในสมัยหนึ่งนี่การที่ของเฮาว่าการรักษาใจของเฮาเนี่ยนะเวลาใจมัน อ่า หมดแหงใจอ่ะเฮาที่เจอที่มีแหงใจเราเลยตัวไปเวลาใจเขาไข่ก้านไข่ข้านเหมือนโควิด สิบเก้าเหมือนเหมือนแล้วนี่นะเนาะพอแมวสราต่างหลายเอาเนี่ยโอ้ฝนก่อตอกกัดก่อกัดโอ้ใครไปไหนใครใครข้านมาก็ว่าอะไรใครก้านมาก็ว่าอะไรเนาะผมบอกก็มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องคำมีปัญหาเรื่องกินเรื่องอยู่มีปัญหาเรื่องโพเรื่องเมก็ไว้ใจแข็งๆค่ะคนเฮาในโลกนี้ อีสั่งก็มันจะว่าที่มาอะไรง่ายๆเอาไว้ใจแข็งๆอะไรต่อสู้ไปนี่ครับนะ เมื่อดีในพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกะหวยที่สิบเก้าเนาะอ่าว่า ดูลาภิกขุทั้งหลายว่าปุคคละผู้ต้องการว่าที่คือไฟที่มีอยู่ น้อยหนึ่งนี่คือมันลุกขึ้นมานะไฟที่ไฟนะ ที่คือที่คือไฟในกองไฟนี่คือมันลุกขึ้นมานี่ ต้องเอายาแห้งๆใส่ลงไป นะเอา คีโวสมัยก่อนมันเอาคีโวคีโวใส่ลงไป เอาไม้แห้งๆใส่ลงไป นะแล้วก็เอาปากเขาเนี่ยไปเป่าเพราะฟูฟูฟูเนี่ยไฟเนี่ยมันก็ลุกขึ้นมาคันชันได้ว่า ผู้ที่เจริญวิปัสสนากรรมฐานก็ฉันนั่นว่าเมื่อไหนเนี่ยใจเนี่ยมันย่อหย่อนใจมันไข่ก้านไข่ข้านมาอ้าไข่ มันไข่เฮ็ดยาวเนี่ยเข้าเลยที่การพิจารณาเออเนี่ยเป็นความขี้ข้านเนาะขี้ข้านเนาะขี้ข้านเนาะกัดเนาะกัดเนาะเนาะใครยอมกันใครยอมกันอันนี้เนี่ยมีสติกับมันเดี๋ยวนี้ฮะเขาขึ้นมายาวขึ้นมานี่ก็ใจเขาก็ที่ขึ้นมาจันสูงต่อไปแห่ง นะเพราะฉะนั้นคือ ในการพิจารณาธรรมะคือว่าธรรมวิจยะนี่หมายความว่าพิจารณาเลิกธรรมอ๋ออยู่กับผัวกับเมียที่ได้เฮ็ดจื้ออยู่กับลูกกับหลานที่ได้เฮ็ดจื้อนะอยู่กับมิตรสหายที่ได้เฮ็ดจื้ออยู่กับสังฆะที่ได้เฮ็ดจื้ออยู่กับการงานที่ไร่ที่นาที่สวนที่การค้าการขายเอาที่ได้เฮ็ดจื้อนี่คือได้มีสติเจ้ามันธรรมวิจยะนั่นนะเวลาเกิดโลภะเฮาเราไล่เอาสังเกตเวลาเกิดโทสะที่เอาสังเกตเกิดโมหะที่เอาสังเกตนี่คือมีธรรมะนั่นแหละเนาะ แก้ไปลอยๆน่ะใจเฮาหดหู่ใจเฮาดีงามกว่านี้ใจเฮาดีงามกว่านี้เฮาหลไว้ใจจื้อการฝึกธรรมะ วิปัสสนากรรมฐานก็เลยฝึกจันเนาะอ่าคือฝึกจานนี่ครับเพราะฉะนั้นนี่คือธรรมะนี่มันหมายความว่าหลายอย่างค่ะธรรมะพ่อแม่ศรัทธาทั้งหลาย พ่อแม่ศรัทธาทั้งหลายเอ๊ะธรรมะธรรมะนี่ทุกปีเขา ไหลอูไหลจ๋ามาก็หึงยาวนานเนี่ยเอ๊ะธรรมะนี่มันแปลว่าไอ้สังลานั่นนะพ่อแม่ศรัทธาทั้งหลายเนาะ อ่าผู้ฟังของเฮาทั้งหลายธรรมะนี่มันแปลได้หลายอย่างค่ะหนึ่งแปลไว้ว่าตั้งตัวไว้ครับ คือหมายความว่า ยกคนหรือสัตว์ผู้ที่มีธรรมะเนี่ยมือตกไปในอบายภูมิที่มดีงามว่ะ นะสองมานี้นี่นี่ นะคือผู้ที่ไรปฏิบัติธรรมะหรือว่าวิปัสสนากรรมฐานนี้นะคือไปตกไปในอบายภูมิทั้งสี่นี่ครับนะนะอันนี้ครับนะอันนี้ครับแล้วก็อ่าสามมานี้นี่ก็คือหมายความว่า คือลักษณะเนี่ยมันว่าธรรมะนี่มันเป็นของดีไม่ให้เป็นของกลางๆค่ะ นะถ้าเราเลยเอา รักษาไว้ของตัวเก่าก็ที่เป็นฝ่ายดีท้องว่าถ้าเป็นกุศลธรรมก็คือทำฝ่ายดีอกุศลธรรมคือทำฝ่ายให้ จันทำฝ่ายฝ่ายให้ก็โลภะโทสะโมหะทำฝ่ายดีก็คือตาหน้าศีละแล้วก็ภาวนานั่นนะนะ ก็มีธรรมะอย่างที่สี่สำแปลว่าพระเสริฐครับ ผู้ที่มีธรรมะ นี่เป็นผู้ที่พระเสริฐ นะมีกายมีวาจามีใจบริสุทธิ์ที่สะอาดปราศจากกิเลสนี่ค่ะนะอย่างที่ห้ามาเนี่ยแปลว่า รักษาไว้ซึ่งประโยชน์สามอย่างนะก็คือสามารถผู้ปฏิบัตินี่ได้ประโยชน์ในจัดนี้นะได้จัดไปหน้าแล้วก็เป็นปัจจัยแก่พระนิพพานแท้งนะแท่งอย่างหนึ่งธรรมะนี่มันแปลว่ากำจัดนะสิ่งที่เป็นสิ่งเศร้าหมองในจกในใจของเฮาอ่ากำจัดสิ่งที่มันดีงามในใจของเฮานี่คือมันหายไปคือมันหมดไปนี่ครับนะอันนี้ครับแล้วก็ธรรมะนี้นี่นี่ได้แก่เป็นหนทางเป็นเส้นทางตาติจี้คือเฮานี่ไล่ไปถึงต่างปนตุกนะอันนี้ครับนะสำคัญนี่คือธรรมะแล้วก็ธรรมะนี้นี่นี่มันที่ทางอย่างหนึ่งสุดท้ายที่แปลว่าธรรมะนี่แปลว่ารักษาไว้สิ่งดีงามไผตีปฏิบัติธรรมไผที่มีศีลมีธรรมนี่มันที่รักษาไว้มือตุกขะแล้วก็ยากเอาสิ่งที่มันหายก็คือยาสิ่งที่มันดีคือไปยาเอาสิ่งที่มันดีในธรรมะนี่ก็ที่ไปหักห้ามไปเฮกังสิ่งที่มันดีนั้นเพิ่นจึงว่าไผมีธรรมะไผมีความดีนี่ตกน้ำไหลตกไฟมันไหม้นั่นยาวนะอันนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญนะที่ของเฮาเจ้าข้าทั้งหลายนี่ไปฮู้จึงว่าธรรมะกำว่าวิจยานี่มันก็แปลว่าพิจารณาสอดส่องเนาะคัดเอาเลือกเอาค้นหาเอานะก็คือหมายความว่าธรรมวิจยาตัวนี้ก็คือหมายถึงว่าคือเฮานี้นี่นี่ไล่ฮู้จักเลือกเอาธรรมะหรือว่าพิจารณาเอาธรรมะเวลามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นในใจเฮาฟังอยู่อะไรยินเนาะอะไรยินเนาะจะเนี่ยที่มันเกิดขึ้นในในใจเฮาในคราวยามเหมือนแล้วเนี่ยเฮาก็เราเลยหมอเอาตัวนั้นนี่ค่ะนะมาเป็นเครื่องคือเฮานั่นพอไล่อุทิศที่จำเริญคือว่าเอาธรรมะมาใจคือมันถูกกาลเทศะกาลเวลาของเฮานะเวลาใจล่ำก็เอาใจล่ำน้อยใจล่ำน้อยกว่าเขาก็เอาเมตตานี่เข้ามาเอาเขาเป็นข้อนี่เราเลยหักแปลงกันเนอะอันนี้ครับเวลามันเกิดโลภะนี่ไข่เต็กเต็งเปิ้นไข่ไล่ไข่ลักไข่โจรเปิ้นก็อ๋อเฮาโหลอะไรมีกรุณาเออเราอะไรจอยแถมเปิ้นเอออ่านี่ครับนะอันนี้คือเขาห้องว่าเลยเลยมีธรรมวิจยะในการแต่ที่พิจารณาเอาธรรมานี้มารักษาตัวใจเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะพ่อแม่ศรัทธาทั้งหลายถ้าเราเลยมีธรรมะข้อนี้เข้ามายาวเนี่ยเขาก็ติ้มเกิดปัญญาได้นะถ้าเราหันมานี่เอาว่าเกิดขึ้นตั้งตาตั้งหูตั้งลิ้นตั้งโตตั้งใจเฮาก็ดีมันเกิดขึ้นมาตั้งอ่าตัวเฮาเนาะจันปองแบบนะลมหายใจเข้าหายใจออกก็ดีการเหยียดการงอเนาะการก้อนการเมื่อยการตุกการสุกเนาะอ่าก็ดีใจที่มันผิวใจที่มันนิ่มก็ดีเราพิจารณาคือหันถึง ตั้งเสียงตั้งตั้งเสียงดีว่าอ๋ออันนี้นี่มันเป็นธรรมะอ๋อเนี่ยเอาคู่จอมันฮู้แล้วปล่อยฮู้แล้วปล่อยฮู้แล้วก็วางใจคือมันเป็นกลางๆอย่าไปยึดถือว่าเป็นของเฮาอย่าไปไปจังไปเจิกมันในห้องว่าเป็นธรรมวิจยะสัมโพชฌังกาอันนี้ค่ะนะเนาะเพราะฉะนั้นคือเท้าเกิดมันนี่นี่ เฮาพิจารณาธรรมะมันยาว มันที่เกิด ความหอปัญญาหรือว่าความหูเตะ นะปัญญาเนี่ยคือการหอบรอบลูก นะความเป็นเตะของมันนี่ครับนะความตกเตะของมันก็คือมันที่มีสามอย่างที่มันมีความต่างกันครับระหว่างปัญญา คือปัญญานี่คือกะตามหู ที่มันความเป็นแต่สัญญาความจำ จำไรหมายต้องว่าดีมดีอาจจะเนี่ยมึงปกอาจจะจำจาก คนที่อาจจะดีเป็นให้ก็ได้ให้เป็นดีก็ได้แล้วก็วิญญาณะ อ่าวิญญาณะคือการหู้แจ้งนะ มือเอาไปเตอร์ก็ดี นะใจเขาไปหูซึกก็ดี นะหัวอะไรยินก็ดี เนาะหูลังอะไรเสียวก็ดีอันจะนี่เขาห้องว่าวิญญาณะ มึงบอกกับสัญญาเนี่ยความจำอ่ะเออความจำสีของสีเขียวสีเหลืองสีแดง มึงบอกมันที่มันใจอันอันเดียงเข้าห้องว่า มันที่มันใจปัญญาค่ะเนาะมึงบอกเขาว่าเออเท้าเจอสีแดงเขาก็ว่าสีแดงนี่มันมันมันเข้มอ่ะที่แต่นี่นี่สีแดงก็ดีสิมันเป็นธรรมดาค่ะ เนาะเขาเจอถ้าเขาเจอก็เนี่ยเขาเกิดโลภะนะเมื่อมันหายไปเอาเนี่ยเขาหู้จากความเป็นเต้ของมันเนาะ เขาก็ที่ใจที่ทุกขาจอมัน นะวิญญาณนะคือความรู้สึก รู้สึกว่าเป็นของสีของสีเขียวสีแดงเป็นอันอ่อนอันแข็งอันกัดอันห่อนอ่ะหู อ่าถ้าก็เนี่ยเออคิงกัดมาอ้ากัดอ่ะมันพอมันพอเจอไงมันก็สมเจอกัดนะอ้าห่อนน่ะมันเจอไงมันก็มันเจอห่อนอันนี้ก็ที่รู้วิญญาณนะคือความรู้สึกว่าห่อนกัด แต่ว่าอันนี้มันเป็นธรรมชาติที่มันอยู่เมื่อไหนแหละเท้าเกิดปัญญาคือว่าเอาสัญญาความจำเลยว่าอ๋อนี่เป็นกัดเนาะแล้วก็รู้สึกว่ามันกัด แต่ว่าใจเขานี่มันไป ตุกกับมันมันไปสุขกับมันใจเขาวางใจเป็นกลางกลางอ๋อมันเป็นธรรมชาติธรรมธรรมดามันเนี่ย ถ้าเขากัด เขาก็ตุกขานั่นน่ะถ้าเขาว่าเออถ้าเขาเขาเจอมันนี่กลายเป็นสิ่งที่ว่าเป็นยึดถือว่าอ๋อเป็นใครมันอยู่หึงน่ะมันที่กลายเป็นโลภะกลายเป็นตัวซาไปแล้วก็กลายเป็นโมหะมู่ความเป็นเตของมันไปอันนี้ค่ะคือเรื่องของ ของอันที่เป็นห้องว่าเป็นปัญญาแล้วก็ สัญญาแล้วก็วิญญาณเขาอุปมาไว้ว่านะ อ่าอุปมาไว้ว่าชื่ออะไรนี่นี่นะ สัญญาหรือว่าความจำนี่มันเปรียบเหมือนโลอ่อนที่ยำหูช่างเต๋อครับเวลาหันเงินก็หูแต่ว่ามันเงินนี่มันงาม มันป๊อดมันยาว มันเหลี่ยม นะ มู่ว่านี่มีกากก็คือ มีกะคันจือเป็นเครื่องจับจะใจจ่ายของคนเฮาเลยจือมันฮู้ล้วนค่ะฮู้ว่าอ๋อสีเขียวสีแดง เขาฮู้ว่าอันนี้เป็นใบเหงอันนี้เป็นใบหาเหงอันนี้เป็นใบหมื่นมันฮู้เตอล้วนเนี่ยมันฮู้ นะเหมือนฮู้เตอเขาที่ฮู้สีของสีเขียวสีแดงอันนี้คือเรื่องของสัญญาค่ะ ก็นี่นี่นี่วิญญาณนี่มันเปรียบเหมือนสักนี่เปรียบเหมือนเจ้าบ้าน ที่ฮู้ความห่างงามของเงินเงินอ๋อสีเขียวนี่งามเหมือนอีเนาะสีของแดงมันนี่สีแดงนี่สีสีน้ำเงินนี่งามเหมือนจีนี่ แล้วก็ฮู้ว่าเป็นเงินนี่เอาไปใจจ่ายแล้วมันมีกาต่างกันนั่นน่ะมีกาเอาไปใจจ่ายแล้วเออไปซื้อของอะไรซื้อโคอะไรซื้อตังกินอะไรซื้ออาหารอะไรนะแล้วก็ฮู้ว่าอันนี้มันเป็นของ แก้กำแก้ของเต็มเตี้ยจะนี่อันนี้คือเรื่องของวิญญาณนะทีนี้ปัญญาสำเห็นชื่อหลานี่ปัญญานี่เปรียบเหมือนคนเฮ็ดเงินน่ะ คนเฮ็ดเงินน่ะยอมฮู้ว่าเงินนี้นี่ อ่านะ มันเป็นจือเฮ็ดมาจือฮู้ตั้งแต่เก้าถึงปลาย เงียบรู้ก็ฮู้ตัวรู้ก็ฮู้จังด้วยน้ำหนักก็ฮู้ นะ อ่าเขาเฮ็ดตีไหนเอาสังเฮ็ด เฮ็ดตีบ้านไหนเฮ็ดตีบ้านนี้บ้านนาฮู้อะไรเสียงๆคือปัญญา ฮู้ถึงถึงโตดของมันถึงกุณของมัน ฮู้ตังดีของมันฮู้ตังหายของมัน นี่คือปัญญา ถ้าฮู้ธรรมดาแบบเป็นเงินไงแต่ว่าฮู้ว่าที่กาขันมันเป็นจือของเป็นสัญญา ฮู้ยาวว่าเป็นเงินเนี่ยมันนี่กาขันมันเป็นอันใบเหงใบหมื่นใบสังนี่ฮู้ยาว นี่เป็นวิญญาณ ถึงมาปัญญาคือฮู้ว่าเงินนี่นี่ถ้าเอาใจถูกต้องก็เป็นประโยชน์ถ้าใจในทางที่หายก็เป็น โทษให้นั่นน่ะฮู้ถึงว่าเอาเฮ็ดที่ไหนมาจากที่ไหนนี่คือเป็นปัญญานะเหมือนที่เฮาฮู้ชีวิตของเฮาว่าอ๋อชีวิตของเฮานี่เกิดมาจากพ่อแม่เซต้าเนี่ยมันใจตัวเฮาแต๊ๆมันที่เก๋ที่เจ็บที่ตายเออเขาพิจารณามันนี่เขาห้องว่าเป็น วิปัสสนาธรรมวิจยา ขนาดเนาะ นะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือปัญญานี่ก็จึงบอกว่านะสมาหิโตยถาภูจังปจานาติ ผู้ที่มีใจตั้งมั่นใจเป็นสมาธิแล้วนี่ ยอมฮู้ความเป็นแต่ ใจเฮานิ่มปองเนาะแบบเนาะ หายใจเข้าหายใจออกใจเฮานิ่มมันเหมือนน้ำที่มันนิ่มๆนั่นยอมหัน ขี้กุ่นมันตั้งตั้งแต่ไรฉันได้เนี่ยปัญญาที่มันนิ่มปัญญาที่ตั้งมั่นมันแก่นเอาก็ฮู้ความเป็นแต่ของชีวิตของเฮาว่าอ๋อ มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเออนะอันนี้คืออย่างอย่างต่อมาครับนะเพราะฉะนั้นนี่ผู้ที่ไรเจริญ วิปัสสนากรรมฐานนี่เนาะก็เลยเกิดญาณตามลำดับเกิดไรฟังไรหูมา เนาะอ่าไรฟังธรรมยาวเหมือนเฮาเจ้าข้าทั้งหลายไรฟังยาวไรยินมาแล้วไรศึกษามายาวฟังยาวก็ไรไม้สังละนี่ก็คือเอาที่มันเป็นประโยชน์มาใจกับตัวเฮา นะเอาเป็นประโยชน์คือเถอะมันเข้าใจเอานี่ก็ไปถาม นะถามเอามันป่องใจก็เลยเตรียมอ่ะเตรียมไว้เอาก็เลยปฏิบัติคือลงมือมันเกิดนะคือมันเกิดสังละนี่เนี่ยเขาว่าเกิดปัญญานั่นน่ะ นะเกิดปัญญา นะว่าอ๋ออายติงปัญญาวาภาวิสมี นะก็คือเฮาเกิดปัญญาอย่างก็อ๋อ เฮาเกิดมานี่เฮาที่อยู่ที่มีสุขมีเงินมีคำอะไรก็ที่ไรตาเนอะ เฮาที่มีปลายอยู่ดีอยู่ที่กินมันมีโรคภัยไข้เจ็บก็ที่ไรรักษาสิเนอะ ใครคือใจเฮานี่มีความสุขความเสื่อความปีติจมจืนก็ที่ได้ภาวนาเออ ที่เกิดปัญญามันจีนะก็เลยจ่อยสร้างหนังสือเฮ็ดเฮ็ดปับเฮ็ดสอเฮ็ดติบตานต่างๆนะแล้วก็เออจะได้หักแปลงกันนั่นน่ะนะนี่หักแปลงกันอ๋ออะไรเบียดเบียนกันบาเป็นเมียหญิงบาเป็นคนใจบาเป็นคนเจอจัดภาษาไหนอีกแล้วก็รักษาตาหูหูลังดิน นะตัวใจเฮานี่เออหันตามความเป็นหันเนาะหันเนาะ อ่าหูเนาะยินเนาะยินเนาะเตอเนาะจะนี่อ่าหูซึกเนาะจะนี่เป็นตอนเฮาก็ที่เกิดปัญญาเกิดธรรมวิจยะน้อมใจไปอ๋อนี่ธรรมะนี่มันเกิดขึ้นตุกขิงตุกยามเนอะการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนี่มันใจว่าหนังรับตาเลยอย่างจอมความอย่างเดียวมันใจเกิดขึ้นอะไรตุกตีมันเกิดขึ้นตังตาหูเกิดขึ้นตังหู เกิดขึ้นตังโตหูเกิดขึ้นตังใจก็หูเกิดขึ้นตังความรู้สึกของเฮาหูไปหูไป นะโดยเฉพาะว่าคนอยู่ในเมืองของเฮานี่ถ้าเฮาฝึกจิตตานุปัสสนาคือฝึกจิตฝึกใจของเฮานี่ยอมเกิดประโยชน์หลายนะคือเราเลยฝึกใจของเฮาเนาะใจเฮามีโลภะก็ฮู้ใจเฮามีโลภะใจเฮาดีก็ใจฮู้แต่มันดีใจเฮาไขการขยอมใจเฮาเปี่ยวเสื้อใจเฮาฮู้ไปจอมฮู้แล้วก็อย่าไปไปยึดถือ อย่าไปไปเงียบไว้นั่นน่ะเนาะอย่าไปกำไว้ปล่อยมันฮู้อย่าปล่อยฮู้อย่าปล่อยฮู้อย่าวางนี่เฮาก็ที่เป็น เฮาฮ้องว่าเป็นผู้ที่ฮู้ธรรมวิจยะนี่ครับนะ ในสมัยหนึ่งครับพระพุทธเจ้าอยู่ที่ เขาคิชกูฏนะลงเลยผาล้อมนางเขมาภิกขุณี ในวันหนึ่งนี่ระหว่างที่ พระธรรมยามนี่ท้าวสักกะเทวราชานี่พร้อมโดยบริษัททั้งหลายมานั่งฟังธรรมเทศนา ในสำนักของพระพุทธเจ้า เวลานั้นนี่นางเขมาภิกขุณีมาโดยตั้งใจว่าที่มาไหว้สาพระพุทธเจ้าได้มาหันท้าวสักกะแล้วก็ยืนอยู่ที่กลางเจียงยก็ ไหว้พระพุทธเจ้าแล้วก็ปอกไป ท้าวสักกะพญาอินนี้ได้หันนางเขมาภิกขุณีนั้นจึงได้ถามพระพุทธเจ้าว่า เจ้านางภิกขุณีนี่จื่ออีสร้างว่ามายืนอยู่ที่อันกลางปังๆแรงๆแจงๆนี่แหละได้มาไว้เลยปอกไปเนี่ย นะ พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่า อ๋อว่า พญาอินท้าวสักกะเทวราช เป็น ลูกสาวของ อาตมาภาพนะเป็นลูกสาวของเฮาก็เออชื่อว่าเขมาเป็นผู้มีปัญญานำ ฉลาดในหนตั้งแหลมใจตั้งแล้วก็เลยกล่าวคาถาว่า นะ เฮาห้องผู้มีปัญญาเนาะลึกล้ำเป็นนักผา ฉลาดในต่างแหลมใจต่างตาที่ถึง นะเป้าหมายหรือว่าถึงความประโยชน์สูงสุด ว่าเป็นพราหมณ์ว่าเป็นภิกขุ ก็คือหมายความว่าอ๋อนางเขมานี่เป็นลูกสาวเขาเออเป็นคนที่ฉลาดเพราะฉะนั้นนี่คนเกิดมานี่เราฮู้ว่า อันไหนเป็นประโยชน์อันไหนไม่เป็นประโยชน์นี่ก็ที่ไรเฮ็ด เฮ็ดไปยาวเนี่ยอันว่าที่เป็นประโยชน์ก็คือประโยชน์ก็มีหลายอย่างประโยชน์ในโลกนี้ประโยชน์ที่มันเป็นธรรมดาค่ะเป็นเช่นว่ามีเงินมีคำนะสัมปติเอมีนามีตาเนี่ยเป็นประโยชน์ที่มันมันแก่น แล้วประโยชน์ที่มันแก่นคือเป็นประโยชน์ในธรรมประโยชน์ในจิตในใจเฮาตาที่ไรปนตุกประมาณนั้นนะอันนี้คือประโยชน์นั่นนะพระพุทธเจ้าก็เลยบอกแก่อัน แก่อ่าท้าวสักกะเทวราชา กำนี้ประโยชน์สูงสุด นั่นก็คือ ประโยชน์ที่สร้างลาก็คือพระโสดาบัน พระสกทากามีอนาคามีและก็อรหันต์ ก็นี่ที่เกิดปัญญาที่คือเขาถึงโสดาบัน อันจะนี้ที่เราเฮ็ดจือ นะก็คือที่เรา มีสังขาระนี่ต้องเลยมีศีลวิสุทธิ มีศีลบริสุทธิ์ ต้องเลยมีจิตตวิสุทธิมีใจที่บริสุทธิ นะ ถ้าว่ามีศีลบริสุทธิ์ยาวมีใจฝึกหัดใจตั้งมั่นมันแก่นบริสุทธิ์แล้ว ก็ที่เลยหันถึงความเป็นแต้ของตัวเฮาความเป็นแต้ของสังขารธรรมทั้งหลาย หันรูปนามนั่นน่ะยกนาม นะ body and mind นะ physical and mental นั่นน่ะฮู้เรื่องของรูปนามอ๋อ มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นะฮู้ยาวนี่เฮาก็ที่ไรหมดความสงสัยว่าเออตัวเฮาเป็นตัวเฮานี่เฮามันเก๋มันเจียมตาที่ไรฮู้ตัวนี้ฮู้ยาวเฮาก็ที่ไรปฏิบัติให้มันถูกต้องอ๋อเฮาที่มันเก๋ที่มันเจียมได้แม้แต่ว่าเฮาที่เก๋ที่เจียมได้แต่ว่าเฮาที่อยู่จื้อเลย คือมันพอใจเฮาบริสุทธิ์ที่ใจเฮากัดใจเฮาเย็นใจเฮามันแก่นอะไรฮู้ต่างไงก็หันต่างเหมือนที่เฮาจนกันปฏิบัติน่ะปองเนาะ แบบเนาะเนาะ ฮู้เนาะก้อนเนาะเมยเนาะครอบเนาะเหยียดเนาะงอเนาะฮู้ไปจอมเนี่ยอันที่มันเกิดขึ้นเนี่ยฮู้ยาวฮู้ยาวเขาที่หันมาอ๋อมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาที่เกิดความเบื่อหน่ายเบื่อจาน ในตัวเฮายาวใครป้นจากตุกยาวจึงเลยคลายใจเฮาเป็นกลางกลางมันดีใจเมื่อมันสุข มันทุกข์ค่าใจเมื่อมันทุกข์อันนี้ค่ะนะอ่ามันดีใจเมื่อมันสุข เมื่อมันทุกข์ค่าใจเมื่อมันใหม่เขาก็ที่ไรมีใจที่วางใจเป็นกลางมันของใจเป็นกลางนี่สำคัญนะญาณุเปกขาญาณเนี่ยสำคัญที่สุด ถ้าหูมันเจียวเขาก็ที่ไรมีปัญญาเข้าใจมันนี่ยาวเขาก็ที่ทิมไรเฮ็ดต่างหายทำให้ต่างหายยาวนี่เขาก็ยอมมีปัญญามีอานิสงส์เลยสองประการหนึ่ง ถ้าว่าเขาถึงนิพพานเติมพ้นจากตุกเตอก็จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์แห่งกรรมหนึ่ง ทำนั่นเสียตาเนี่ยมีบุญหลายก็จะได้ไปเกิดเป็นเทวบุตรเทวดา นะอันนี้คือห้องว่า เป็นผลของการที่เราอะไร เนาะ ปฏิบัติ นะธรรมวิจยะสัมโพชฌังกา อันนั้นยาวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ถ้าเราปฏิบัติไรเหมือนจานเดียวนี่ก็เขาก็ยอมไรอานิสงส์หลาย นะคือเขานี่แบบอยู่ในคุณธรรมความดีทั้งหลายก็ยอมคือเขานี่สามารถมีปัญญามีการเข้าใจธรรมะการเข้าใจตัวเก่า นะการเข้าใจธรรมะคือการเข้าใจตัวเก่านั่น นะเพราะว่าถ้าว่าภายในเข้าใจตัวเก่าแล้วเนี่ยคนนั้นเป็นห้องว่าเข้าใจพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านี่ไร อ่าตรัสไว้ว่าดูราภิกขุทั้งหลายว่าภิกขุที่ผู้ที่มีความรักใคร่หรือว่ามีความหักในตถาคตานี้ว่า จงได้เจริญวิปัสสนาภาวนากรรมฐานนี้คืออะไรทุกวันเจ้าวันค่ำก็คืออะไรพิจารณา เจ้ามาภาวนานั่งมาภาวนาเป็นการปฏิบัติตามธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าอย่างเตะอันเจ็ดอันงามยาวนะอันนี้ก็คือเรื่องของ ธรรมวิจยะสัมโพชฌังกะเนาะวิปัสสนาตอนที่สิบสามในวันศีลวันนี้เอามาฝากก็ขอให้ผมนอสตาทั้งหลายเลยนำเอาไปใจ นะไปคิดพิจารณาถึงธรรมวิจยะที่มันเกิดขึ้นนี่ถ้าเราพิจารณาอะไรเหมือนถึงว่าธรรมะนี้คือตัวตัวเฮาตัวใจเฮาคือใจเฮาเนี่ยเปลี่ยวใจเฮาเนี่ยหมดใจเฮาเกิดปีติสมจิตยินดีเนี่ยย่อมเกิดประโยชน์หลายเป็นอันมากอันหลายเอาเนาะเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็สาธุอนุโมทนาเฮอตุกพูดตุกตานั้นในให้มีใจได้มีกำลังใจได้มีแห่งใจแม้แต่อากาศที่กัดที่หนาวแม้แต่ฝนที่ตกก็ดีคือได้คัดใจในนาทีของตัวเก่านาทีของสามีภรรยานาทีของเจ้าบ้านนาทีของอ่าภิกขุสังฆานาทีของปมเหยาสถาต่างๆนั้นเลยจวนกันปฏิบัติไต่เต้าเพื่ออะไรเป็นปัจจัยแก่พระนิพพานมีความสุขตัวสุขใจเหมือนกันทุกผู้ทุกตานเสกัมขาเตอ สาธุ สาธุ